ท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้า Channel วันนี้พาท่านเข้าป่าครับเป็นป่าละเมาะแล้วก็มาเจอสมุนไพรและไม้ประดับที่ทรงคุณค่าและหลายคนต้องการครับนั่นก็คือบัวบกป่าหรือบัวโขดบัวบกโขดหรือบางทีก็เรียกว่าบัวสันโดษนะฮะเพราะว่าชอบเกิดในป่านะครับที่เห็นนี่แหละครับดูใบเขาจะกลมๆนะครับแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาโผล่ขึ้นมาบนดินเนี่ยสวยงามเอามากๆนะครับใครจะไปรู้ครับว่านี่ก็เป็นได้ทั้งสมุนไพรแล้วก็เป็นได้ทั้งไม้ประดับนะครับเราเห็นอยู่บนดินเนี่ยอย่านึกว่านี่คือต้นเล็กๆนะครับต้นก็เล็กจริงอะแต่ว่าถ้าเราขุดไปเราจะเจอหัวเขาเป็นโขดเบิ่มเลยนะครับดังนั้นคนจึงนิยมเอาเป็นไม้ประดับปลูกโชว์โขดกันโชว์ต้นออกมาเล็กๆกระทัดรัดแล้วก็ใบกลมๆเหมือนบัวแล้วก็ใบก็ค่อนข้างหนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะให้ดูหลายๆต้นเลยครับมีอยู่หลายต้นครับเดี๋ยวผมก็จะติดมือกลับบ้านไปทำทั้งสมุนไพรแล้วก็ไม้ประดับครับบัวบกป่านี้นะครับมีสรรพคุณนะเดี๋ยวเราดูสรรพคุณเขานะครับสรรพคุณนะหัวของบัวบกนี่หัวกลมๆที่อยู่ใต้ดินนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นตอนท้ายๆนะครับแก้ลมแก้ปวดเมื่อยปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับแล้วก็แก้ท้องเดินด้วยนะครับยายังเป็นยาช่วยย่อยอาหารแล้วก็เป็นยาบำรุงธาตุไฟอย่างดีนะครับโดยมวลรวมหัวของบัวบกเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะครับและเขายังเป็นตัวยาที่มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียต้านเชื้อรายับยั้งไข้มาลาเรียเป็นพิษต่อเซลล์นะครับบางท่านก็ใช้เป็นยาบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยอ่อนเพลียได้นะครับวิธีใช้นะครับใบเนี่ยนะครับขับลมนะฮะใบเนี่ยขับลมเมล็ดเขาเนี่ยก็คือช่วยย่อยอาหารนะครับนะนอกช่วยย่อยอาหารแล้วก็เจริญอาหารด้วยแต่หัวของเขาเนี่ยเวลาเราจะเอาไปใช้นะครับซึ่งก็เป็นยาบำรุงกำลังได้ด้วยนะก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับพอล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอามีดปาดเป็นเป็นชิ้นบางๆแล้วก็ตากแดดนะครับพอตากแดดแห้งแล้วเนี่ยเราก็ไปป่นให้เป็นผงแล้วก็ทำเป็นยาเอาไว้กินทั้งบำรุงกำลังทั้งเป็นยาอายุวัฒนะด้วยการเอาน้ำผึ้งครับเอาน้ำผึ้งมาชโลมจนเหนียวแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลอนขนาดเท่านิ้วก้อยเนี่ยนะครับก็สามารถกินได้ตลอดครับเช้าเย็นหรือว่าก่อนนอนวันละเม็ดก็ได้นะครับถือว่าทั้งเจริญอาหารทั้งบำรุงกำลังดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดีครับนี่คือบัวโขดบัวบกป่าหรือบัวสันโดษครับเดี๋ยวเราไปดูหัวกันนะครับขุดมาแล้วเราดูว่าหัวเขามีหลายขนาดแล้วก็จะสวยเก๋ขนาดไหนครับ เคยเห็นไหมครับนี่ ทั้งต้นทั้ง หัว ของ บัวบกนะฮะ บัวบกนะครับ เห็นต้นเราเห็นแต่ต้นดูบนดินนะตอนนี้เราจะให้เห็นในดินด้วยแล้วก็มี ผล ของเขาด้วยนะครับ มีนะฮะนี่ฮะนี่ครับนี่เห็นนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ที่หายากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ อันนี้ก็จะเอาไปเพาะพันธุ์ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูสรรพคุณกันครับ